สวัสดีครับ วันนี้ตรงยังตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่แอดกำเนิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ โอ้ การติดตามยอดวิวสุดยอดเลยครับ ก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับ นัดที่สามนะครับ จะเริ่มขึ้นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผ่านไปผ่านมา เห็นคลิปแอดวิ่งไปวิ่งมาก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับผม ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับรีโวไทยลีกหนึ่ง คู่แรกนัดที่สามนะครับของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า นะครับระยอง เอฟ ซี นะครับ เปิดบ้านพบกับเมืองทองนะครับ ลองดูว่าระยองเนี่ยจะจะฮอตอีกไหมครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฮอตนะฮะฮอตนะนัดที่สองเนี่ยฮอตนะ ทูบอลไทยหนึ่งครับถ่ายทอดนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาตรงกับวันศุกร์นะครับ พบกับเมืองทองเลย คู่ที่สองข้ามมาวันเสาร์นะครับ เวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ สุโขทัย เอฟ ซี นะครับ เปิดบ้านต้อนรับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับแหมก็มันทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย ทูบอลไทยสองนะครับถ่ายทอด คู่ที่สามนะครับ เวลาเดียวกันนะครับวันเสาร์นะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ พบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ที่เพิ่งถล่มเชียงรายยูไนเต็ดมา ห้า ประตูต่อหนึ่งท่วมท้นคาแพสเตเดียมเลยสุดยอดนะครับ การท่าเรือ เอฟ ซี นี่ออกไปเยือนขอนแก่นนะครับ ทูบอลไทยหนึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ที่สี่นะครับ นครราชสีมา โอ้สวัสดิ์แคทเนี่ยชนะรวดสองนัดติดเลยนะครับเนี่ย สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับ ลำพูนวอริเออร์เนี่ยเพิ่งแพ้เมืองทองมานะครับ ก็ลองดูนะครับ ทูบอลไทยสามเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ต่อไปนะครับ หนองบัวพิชยะนะครับอ๋อยังจมบ๊วยอยู่ในตารางเลยนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เป็นเจ้าบ้านนะครับ หนองบัวนะครับ ลองดูนะครับว่าจะสามารถเก็บแต้มในบ้านได้หรือไม่นะครับ ทูบอลไทยสี่เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ต่อไปนะครับวันอาทิตย์นะฮะ เวลาหกโมงเย็นนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเพิ่งแหมเพิ่งหลุดฟอร์มจากแพทสเตเดียมแอดถือว่าหลุดฟอร์มนะเพราะแอดนั่งดูอยู่ พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ มาดูนะครับจะสามารถเก็บแต้มแบ่งแต้มจากบุรีรัมย์ได้หรือไม่นะครับ แชมป์เก่านะครับมาแรงเหลือเกินนะครับ อยู่หัวตารางเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทูบอลไทยหนึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ต่อไปนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ ราชบุรี เอฟ ซี นะครับ เมืองโอ่งนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมนะครับ เพิ่งหลุดฟอร์มไปแพ้ระยอง เอฟ ซี มาแบบแหมยังไงชอบคนอยู่ ก็ลองดูนะครับว่าจะสามารถไปเก็บแต้มที่ราชบุรีได้หรือไม่นะครับ ทูบอลไทยสองเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่สุดท้ายนะครับ วันอาทิตย์ สิบเก้านาฬิกานะครับ แบงคอกยูไนเต็ดเพิ่งแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา สี่ ประตูต่อสอง พบกับอุทัยธานีนะครับ อุทัยธานี เอฟ ซี ทูบอลไทยสามเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับแบงคอกจะเก็บสามแต้มได้หรือไม่ในบ้านนะครับ อุทัยธานีคือคำตอบนะครับอ่าสำหรับคลิปที่สองนะครับแอดเอาตารางคะแนนไว้ให้ชมนะครับ cover ด้วยดนตรีเล็กๆหนึ่งนาทีนะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผมตามวันเวลานี้นะครับสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ